อู้ อ่ะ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  โอ้โหครับ โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย วู้ วู้ อ่าอยู่ใกล้ๆนี่เองอยู่ใกล้ๆนี่เอง <laughs> แล้วก็จะมีนกพิราบ ว้ายมาจากไหนล่ะนกพิราบ ดูนะ <laughs> ขี่ใช้หัวซะเนาะ เป็นไง ว่าไงจ๊ะ ว่าไงจ๊ะ <laughs> โอ้ ยั่วเยียไปหมดเลยครับ เอาไงครับอือหือ เราจะ นั่นมา อึ๊บ อึ๊บมือ เอ้ย <laughs> เอ้าอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองเหรอ ยังไม่ไปเหรอ มาขอหน่อย อ่ะ อ่ะอ่ะลูกอ่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไอตัวนี้ไม่กล้ากินโอ้ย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  อ้าวตัวนี้ไม่กล้ากินอ่ะลูกอ่ะ โอ้ย เออโอ้ย อันนี้ไม่ใช่ขี้นกนะคะจะเป็นแบบ อีอย่างนะขี้ตมนะ <laughs> ภาษาอีสานคือขี้ตมนะคะ อ่ะอันนี้อ่ะลูกอ่ะ อันนี้อ่ะ เยอะแยะไปหมด